ได้สบายดีวัยรุ่น ทีเอ็นที ด้วยกันเนาะสำหรับมื้อนี้เฮากลับมา ฟื้นเข้าห้องหมอเนาะเฮ้ยเข้าห้องหมอเดี๋ยวเบิ่งเอาเบิ่งนี่สำหรับไปทริปสังทองมื้อนั้นเนาะเดี๋ยวเฮามาอัปเดตไว้ไปทริปท้ายปีกันเลยนะวัยรุ่นสังทองให้เขาแดกวัยรุ่นสังทองจนลูกแตกเนาะ <laughs> มันเปลี่ยนอีหยังแน่หมิงบอกให้ดูนี่เดี๋ยวนอก
โอเค
ไปนอกนอกแล้วบ่ได้อย่างแล้วสาเหตุง่ายๆของง่ายๆบ่มีปัญหากันเรื่องนี้ทาง
นั้น
เอ็ม พี จัดการให้สาเหตุหลักๆเลยแม่นแผ่นสากบ่ทำงานอ่าหม้อไฟบ่ทำงานหม้อไฟอ่อนสีน้ำมันคอยปุ๊บอาการลูกเบรกลูกแตกมาเป็นเรื่องธรรมดาของวัยรุ่นที่ว่าต้องตึงทุกอย่างต้องตึงคือกันเบิดอ่าไฟต้องตึงน้ำมันต้องตึงหัวฉีดต้องตึงปั๊มติ๊กต้องตึง บอกคำเดียวเลยว่าตึงทุกเกียร์แน่นอนถ้าได้ทั้งหมดสามอย่างสี่อย่างนี้ที่เว้ามานี่ ว่าซั่นซะเนาะ
เขาเขาเขาได้แปลงแล้วก็ต้องมีการอัปเดตในตัว
โอ
โอ้อัปเดตอ้ย่างขึ้นแน่นี่
อ่าอัปเดตบ่ได้เฮ็ดอย่างหลายคือเก่าเนาะคือเก่าง่ายๆสายมกเฮาสายมก
<laughs>
แต่ว่าขอเป็นน้ำมัน อี แปดห้า รอบนี้ เพราะว่า รู้สึกเขาเองเนาะเขาบ่อยากให้ปาเซฟเพิ่นไปซื้อน้ำมันร้านอื่นนะอยากให้ซื้อน้ำเฮาว่าช้าเออ
จัดไปจัดไปเออเจอกันวัยรุ่นทริปสังทองท้ายปีเนาะทริปง่ายเนาะทริปน้ำอาบแล้วโอ้อย่าลืมอาบน้ำก่อนสิไปเลยเอาเขาก็อยู่กับไอ้หมิงอยู่อูเหมือนเดิมเนาะอูประจำไก่ประจำใจเนาะเออ เอ็ม พี Racing หนองแตงเด้อ เดี๋ยวเอาขึ้นตรงนี้เลย ไปเจอกันทริปท้ายปีทริปน้ำอาบแล้วโอ้ย